ถ้าพูดถึงยาสีฟันสมุนไพร คุณจะนึกถึงอะไร
ถ้าพูดถึงยาสีฟันสมุนไพรก็ต้องเป็นยาสีฟันที่ไม่แสบปาก
ก็ต้องนึกถึง แปรงแล้วปากสะอาดสดชื่นน่าจะมีกลิ่นหอมด้วยสมุนไพร
สมุนไพรก็กลิ่นหอมสดชื่นค่ะ
แล้วถ้าเราอยากบอกว่ามียาสีฟันสมุนไพรที่มีดีกว่าที่คุณคิด คุณจะเชื่อไหม
ถ้าจากประสบการณ์ส่วนตัวนี่เชื่อเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเป็นคนที่แบบว่าปิดกั้นพวกสมุนไพรอะไรต่างๆเนี่ยมาโดยตลอดเลยนะคะ จนได้มาลองยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรนะคะ ก็คือว่าเราตกใจมากๆนะคะ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็คืออาการเหงือกอักเสบที่เคยเป็นใช่ไหมคะ มันก็ค่อยๆหายลงนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเราพยายามหาตัวช่วยหลากหลายตัวช่วยมากๆ แต่ก็ไม่หายสักทีนะคะ จนได้มาเจอยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเหงือกอักเสบเนี่ยคือหายไปเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ปากสะอาดแล้วก็หอมสดชื่นด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ กลายเป็น item นะคะ ที่มีติดตัวติดกระเป๋าเอาไว้ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ต้องติดบ้านเอาไว้ตลอดซื้อมาตุนไว้ที่หลายๆหลอดนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดจริง
ถ้าอยากรู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลอง มาลองใช้และไปพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองกันเลย